ความมือกับพี่
ของร่วมด้วยช่วยกัน สืบเนื่องจากท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วนะครับ ท่านได้ กรุณาติดต่อมาที่ผมนะครับ ว่าวันนี้อยากให้ผมแล้วก็ ทีมงานส่วนที่เกี่ยวข้อง ในประเด็นที่เกี่ยวกับทางคุณจอแล้วก็คุณสสลา นะครับ ว่ามีข้อมูลอย่างไรบ้างข้อสงสัยเมื่อปี 65 อย่างที่บอกพอได้ข้อสรุปนะครับ ว่าหนึ่งเขายื่นมาแล้วกระทรวงตรวจสอบ เขายังมีชั้นที่2เขาก็ไปยื่นที่การมาธิการนะครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เขาไปยื่นเราก็ไม่ขัดข้องเรื่องพวกนี้หรอกครับเพราะว่าต้องเรียนเงี้ยว่าท่าน รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินในขณะนั้นเนี่ย ท่านก็ชัดเจนครับท่านก็บอกว่า ก็ตรวจสอบได้ตรงไปตรงมาเหมือนเดิมครับการร้องเรียนหรือการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำหรือว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองก็ตามเนี่ยนะครับ การตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าผมอยากให้มันมีการตรวจสอบที่ควรจะอยู่ในกรอบของเป็นมืออาชีพในการตรวจสอบไปเลยเช่นอย่างที่บอกอ่ะมันมีอาชีพนักสืบก็มีนะครับดังนั้นอาชีพนักร้องก็มาอยู่ในระบบไปเลยจะได้ถูกต้องเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปใช้วิธีที่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะถ้าบางคนเขาทุจริตจริงเราก็คงไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายในการตรวจสอบอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่า เป็นการกลั่นแกล้งเขาอะนะครับบางคนเนี่ย เราไปนึกดูนะครับถูกตั้งกรรมการสอบสวนทีนึงยาวนานบางทีเป็น10 ปีอะ การได้ปรับชั้นได้การเลื่อนชั้นเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เพราะอะไรก็เพราะเกิดจาก เรื่องมันค้างอยู่ไงใช่ไหมครับ
คนตามหมายจับก่อนหน้านี้ไหม
เดี๋ยวผมให้ท่านรองผู้บัญชาการตอบดีกว่า ฝากเป็นการบ้านให้ท่านรองผู้บัญชาการเป็นผู้ตอบดีกว่าเดี๋ยวขอไปให้ข้อมูล ในส่วนอื่นบังเอิญว่าเจอประเด็นใหม่ขึ้นมา
หลักฐานที่วันนี้จะ
ดังนั้นเวลาผมจะดูข้อกฎหมายผมก็ดูว่าอะไรมันเข้าองค์ประกอบความผิด
พอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่ามีคำพูดไหนที่ทำให้ท่านมั่นใจว่ากลุ่มนี้น่าจะไปตบทรัพย์
โอ้คงจะพูดไปหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าเอาเป็นว่าตรงนี้เดี๋ยวขอไปอยู่ในสำนวนแล้วกันแต่ว่าจากนี้ไปคงพูดอะไรไม่ได้แล้วนะถ้าเข้าสู่สำนวนแล้วเราให้ปากคำเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยก็ ขอไม่พูดถึงแล้วก็คงเป็นหน้าที่ของท่านจรูญเกียรติที่จะเป็นคน แจ้งให้ทางสื่อ
ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ธนกฤตนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ทีมงานที่มาให้ ข้อมูลข้อเท็จจริง นะครับกับกลุ่มบุคคลที่เราดำเนินคดีนะครับที่มันมีแผนพฤติกรรมใกล้เคียงกัน มันจะเป็นประโยชน์ในรูปคดีและการสืบสวนของเราแล้วก็มันจะ เดี๋ยวดูพยานหลักฐานก่อนว่ามันจะเดินไปถึงขั้นไหนยังไงได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับส่วน พยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเราได้ทำการบ้านแล้วเราได้วางไทม์ไลน์เป็นขั้นเป็นตอนนะครับเดี๋ยวพนักงานสอบสวน จะสอบพฤติกรรมต่างๆเนี่ยเข้ากับ ข้อมูลของ พี่ธนกิจที่จะมายื่นให้นะครับเพราะเราเตรียมเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ ส่วนจะมีอะไรบ้างนะครับ ขอให้เป็นเรื่องของ ในเนื้อหาของสำนวนการสอบสวน มันจะไปถึงไหน มันจะไปว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือมันจะไปเข้าอาญาอย่างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
เท่าที่ดูตอนนี้ไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยครับ
ผมดูแล้วจากข้อมูลที่เราได้และจากได้คุยกับพี่ธนกิจเนี่ยมันมินเมในข้อกฎหมาย เราก็เชื่อว่า สำนวนเราน่าจะเดินได้นะเบื้องต้นนี่นะครับ มันน่าจะเดินได้ตามที่ เราได้ข้อมูลมาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวขอสอบลงสำนวนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
บุคคลที่อยู่ในรถ
ขบวนการนี้มีประมาณกี่คนนะคะ
เป็นกลุ่มคนเดิมนะไม่ ได้
มีจอจานแล้วมีสอเสือเอ้ยสอ
ศาลา
สอ
ครับประมาณนั้น
มีออ่างไปด้วยไหมฮะ
อย่าพึ่งเลยเอา จำไม่ได้พยัญชนะไทยเยอะมันหัว
คนที่อยู่ในรถนี่คือพยัญชนะตัวไหน
อย่าพึ่งดิเอาใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวให้พี่ธนกิจไปให้ข้อมูลก่อนแล้วเดี๋ยวมันมีความชัดเจน
คงต้องไปว่ากันในแนวของอดีตที่เขาเคยจัดตั้งมานะครับผมเรียนนี้ก็แล้วกันว่า สิ่งที่มาวันนี้นะครับ ถ้าจะเปรียบเสมือนกับหนูอะ ตรงไหนมีรูเดี๋ยวอุดให้ แค่นั้นเองเพราะว่า จะออกบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐกับไม่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่า จะออกแบบไหนให้นะครับเพราะว่า งานที่ผมใช้ว่ามันเป็นกรณีที่ ต้องเอาไปศึกษากัน นักกฎหมายก็ต้องเอาไปศึกษาด้วย
โทษครับ เชิญครับทนาย เขาล็อกแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้เขาเพิ่งล็อก เชิญครับทนาย
พี่ขอขโมยนะระวัง
แต่ในส่วนของข้อมูลค่ะคุณผู้ชม ว่า